โอเคเอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ zbezero นะครับวันนี้เราจะมาแก้ไขบางคนที่มันชื่อว่าไอเชียนี่นะฮะ ตอนนี้ผมไม่รู้มันทำอะไรอยู่นะแต่ที่รู้ๆคือผมได้ไปแกล้งกับผมได้ไปเตรียมมันมาก่อนแล้วนะจากข้อความนี้แล้วนะ คือตอนแรกอะผมไม่ได้อะไรหรอกผมก็ ไม่ได้หัวเราะเอ้ยผมคิดได้เอ๊ะ เราทำไม่ดีกว่าโอเคทุกคน ก็ดีนะครับมันห้องนี้ผมได้จำกัดไว้ เอ้ยเปิดปิดเพลงนี่รำคาญว่ะ ไปเลยอ่ะ โอ้โอเคปิดดีกว่า แต่ที่กันปิดไม่ได้นะ โอ้ยก็ด่าไม่ด่าอันนี้มันเป็นข้อความด่าหลายนะ ยิ่งแก้กันเฉยๆนะ โอเคทุกคนเราจะแกล้งไอเรียวโดยคอนโทรลโทรศัพท์ มันน่าจะยังเล่นไม่ได้ที่นะครับผมจะทำการเตะมันนะ ในการเตะมันก่อนเตะมันก่อนไม่เอาดีกว่าไม่เตะมันไม่เตะมันผมจะ เอายศมันออกเพราะว่าผมได้ปรับเป็นห้องนะไอห้อง แล้วทุกคนมันการอนุญาต มี แค่นี้ครับแค่นี้จริงๆ ก็นี่นะครับ โอเคเราจะเตะให้ไปเกาะก่อนนะครับแล้วก็จะ หาตำแหน่ง คิดทุกคน หมดแล้วหมดแล้วทุกคนหมดแล้วอีกนิดนึงนิดนึงโอเคโอเค โอเค หมดแล้วทุกคนหมดแล้วทุกคนก่อนอื่นผมจะทำการดิสมันออกก่อนนะครับ คนนี้ โอเคขอเข้ามาเปลี่ยนออกแล้วนะอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดูไอเรือเข้ามาคนเรือเข้ามา ก่อนอื่น เราจะ ย้ายไออันนี้ครับ เอาไอเดีย ผมขอคิดวิธีก่อนแล้วกันนะผมจะเตะมันหรือว่าจะ ย้ายมันย้ายพวกนี้มาครับ ผมได้ไปปั่นกันซีในการทำเกาะมันแตกแล้วเป็นเกาะนี้สไลด์ด้วยนะ อ่ะ ย้ายมาที่ ห้องเสียงดัง เออ เร็วเร็วห้องเสียงดัง ฮัลโหล ฮัลโหลโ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 ลฮัลโหลโล
โอ้ยเล่นเล่นมาเล่นมา
โอเคอย่าเพิ่งตอนนี้เขาจะแกล้งกันเดียว เห็นไหมตอนที่เขาโมโหแต่ที่เขาไม่โมโหนะโอเคตอนนี้เขา
ว่าแล้วไอสัตว์
ไม่ได้ทำ โอเคยุคือตอนนี้เขาอัดคลิปอยู่ใช่ไหมก็ใช่สวัสดีทุกคนสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
กูก็บ่นอยู่เลยไอ้กันบอยมันไม่น่าใช่ป่าวะมันทะเลาะแบบเรื่องแบบนี้เนี่ยนะมันบ้าไปแล้วอ่ะ
โอเคโอเคตอนนี้
เออกันบอยกันบอยกันบอยกูบอกอะไรให้นะกันบอยแม่งดีกว่าเดิมเยอะเลยดีกว่าเดิมเยอะอ่ะ
ฮะ อะไร ดีเลย
ไอ้ฟาร์มซาวนั้นแม่งดีกว่าเดิมเยอะอ่ะกูบอกเลยแบบแม่งมาทุกวิอ่ะถามเซดิ
อืม
ฟาร์มอะไรฟาร์มอะไร
ซอมบี้อ่ะมาทุกวิเลยอ่ะ
โอเคโอเคตอนนี้ ผมก็ได้ทำการเตรียมแบบพวกนี้คือกวินขอเซียซีได้ไหมทับซีหน่อยทับซีหน่อยทับซีไออันเก่าอ่ะ
นะ
เขาจะทำการแกล้งไอเลียวเว้ยโดยการ
ว่า
เห็นไหมยศตอนนี้ยศเราไม่ยศเรือไม่มีตอนนี้เขาย้ายมันมาที่ห้องเสียงดังเพราะห้องเนี้ยมันจะมีไม่กี่คนที่เข้าได้โอเค
อ่ะ
จะมีคนที่มียศเข้าได้ใช่ไหมคนอื่นเขาจะทำการ ขอเปิดเซิร์ฟหน่อยส่งส่วนตัวนะเอาแบบวินทับซีก่อน ทับซับซีแล้วก็ไปใส่ในสร้าง world ใหม่ครับเซตซีเดิม
บอยกันบอยเรียวโทรหาเราเทียวโทรหาเราให้พูดว่าอะไร
อย่าเพิ่งโอเคโอเคเอาโทรเลยทับเลยทับเลย ไอ้ซีก็เนียนไหม
อ่ะ
ดูคิดว่าเนียนไหม
เนียนอยู่เนียนเนียน
เนียนนะก็เนียนนะ
นี่ฮันเนียนเนียน
เดี๋ยวผมเข้าไปดูอันเก่าก่อนนะเบอร์เก่า ไอเซเป็นไงเกาะที่ในสถานที่มึงแตกวะเซ
ฮะตัวแตก
เป็นไงเกาะมึงอะเกาะมึงอะแตกเป็นไงบ้าง
ใช่
รู้สึกไง
สบายดี
สบาย
สบายดี
สบายดีสบายดี โอเคอยู่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวบังกูดิ โอเคตรงนี้โอเคโอเค มาแล้ว เราต้องทำยังไงดีวะ รอ ไอ้กวินมันจะไปบอกอะไรเร็วปะวะ
<laughs> อาจจะมีการทรยศเกิดขึ้น
นั่งคิดนานอยู่วะนี่ นั่งคิดตั้งนานอ่ะ โอ้ยกวินมาแล้วนู่น โล
มาแล้ว
ลงมาใช่ไหม
เรียวยังอยู่ป่ะ
เรายังอยู่เลย
เรียวไม่อยู่โลนเบอร์ ก็หนึ่งเราขอขุดลงไปลึกกว่านี้หน่อย
ฮัลโหลกวิน
อะไร
ตอนนี้โทรคุยกับเราอยู่วะเนี่ย
ไม่
โอเค
เราถามเรียวเรียวเรียวอยู่ป่ะ เรียวอยู่ไหมฮัลโหลเดี๋ยวนะนับจากตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดประมาณแปดบล็อกนี่แหละ
โอเค ทีนึง
โอเคโอเคคนตอนนี้เขาจะทำการแกล้งอะไรในการบินทับซีได้ไหมทับซีได้ไหม
ไม่ออก
ทับซีดอ่ะทับซีด
ทับซีแล้วบินเห็นซีไหมเอาไปสร้างใน
อ่ะ
world ใหม่
อืมแล้วไงต่อ
ไปสร้าง world ใหม่นะแล้วก็เอา seed เดิมมาใส่เว้ยเอา seed นั้นมาใส่
รู้รู้แล้วมีอะไรอ่ะ
เขาจะทำการระเบิดเว้ยแต่เขาจะไม่ระเบิดที่นี่นะ เขาจะระเบิดไอ้ world นั้นอะ ให้เรือมันตกใจหน่อย โอเค
โอเคเอ้ยเซเซเซเราขอไปไม่ใช่เซดินี่กันบอยเราขอไปเตรียมของก่อน
ของอะไร
เราจะไปเตรียมมาเพื่อทำให้ซอมบี้มันเลือดลดโลโลนิดนึงมาบอกเลยว่ามันดี
เอ้ยอย่าเพิ่งทับพี่ก่อนทับพี่ก่อนเดี๋ยวเอาเป็นครีเอทีฟเลยนะเป็นครีเอทีฟเดี๋ยว
อ่าฮะอ่าฮะ
ได้ยังได้ยัง
แล้วกูเลยยังเพลียเลยนะแม่เลย
อืม
วินคิดว่าเนียนไหม
แล้วว่าไม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูก็ ปกติเวลากันบอยเป็นอย่างเงี้ยเราก็คิดไว้ตลอดแล้วว่ากันบอยแกล้งประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะอะไรรู้ป่ะ ว่า เพราะว่ามันดูถามเซได้เลยค่ะมันดูแบบมันดูโง่เง่าเกินไปอะใช่ไหมมันดูโง่เง่าเกินไปอะถามเซดิ
ปกติเราไม่ค่อยเห็นเขามาอัดคลิปหรอก เราแค่สงสัยว่าทำไมมันถึง หัวเราะเรื่องนี้แล้วก็ว่ามันเนียนเอาจริงนะ
เออเห็นไหม
แล้วก็
เห็นไหมกูทำการโดยทำให้ในเกาะแตกก็เนี่ยไงเป็นการ
เฮ้ยอ่ะ
ไม่ใช่เกาะธรรมดา
น่าภูมิใจนะ
เกาะเดียวเท่าไหร่ โอเควินส่งซีมาส่งมาส่วนตัวนะ
ออกนี่ก่อนนี้ถ้าไลฟ์กูก็แตกแล้วอะ
ส่งมาส่วนตัวส่งมาส่วนตัว
ดอยแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเออกูจะทำอะไรกูต้องการหินแป๊บนึง กูต้องใช้หินอ่ะเอ้ยเซไปดูฟาร์มซอมบี้ก่อนไม่งั้นซอมบี้ระบาดแน่
Yes ได้แล้วอ่ะ
ดูฟาร์มซอมบี้ก่อนไม่งั้นซอมบี้ระบาด
แม่สวีระหว่างต้อง เราเดินไป
มีน้อนแมวด้วยแต่น้อนมันไม่น่ารัก
สร้างยังเป็นสร้างยัง
เนื้อเราขอแก้ฟาร์มซอมบี้
จะทำการสร้างเวอร์ใหม่ให้เหมือนเวอร์นี้ใช่ไหม
เออใช่แล้วก็เขาจะทำมาระเบิดทุกอย่างหมดเลยเว้ย ไอ้เราก็จะตกใจที่ทำมันลงไปเว้ย แต่ถ้าเกิดระเบิดปกติมันยังไม่เนียนเว้ยเราต้องทำแบบ
ใช้คำว่า
มี texture เว้ย ในการจะแบบ
แต่เราจะเอ้ยเราขอ มึง
ไม่เรียวมันจะสงสัยเว้ยว่ามันเอา TNT มาจากไหน
ก็บอกว่าเขาเผลอกวินเผลอปรับ game mode ไว้แล้วเขาก็เข้ามาพอดี เย้
ไม่เนียนอะไม่เนียนอะไม่เนียนอะ
โอเค
เอา
ไม่เนียนอะ
บอกไอ้เดียวว่า
อย่างนี้ไม่เนียนอะ
ไอ้กูป่าไอ้สัตว์กูหลังคิดตั้งนานแล้วเนี่ย คือกูจะบอกว่าคืออารมณ์เหมือนเอาไงดีอ่ะ คือกูคิดหน่อยดิ
ต้องเป็นเวทีเรียน
เฮ้ยรู้แล้วจำอาร์ตี้ได้ไหมอาร์ตี้ยังมีโปรใช่ไหม เออ เอาแถกันด้วยแถว่า นั่นแหละแถว่ากูมี game mode เข้ามา แล้วก็วินไม่ดอกเซิร์ฟไงเข้าใจปะ
อ่ะนี่เซเซเซอยู่อย่างเงี้ยเซเดี๋ยวอะ เอเค
อ่าได้อยู่
เราไม่สนหรอกเลือดน้อยเลือดเยอะเฮียอะไรช่างแม่ง อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวพยายามสร้างให้เหมือนแล้วกันนะ ไม่ต้องเผลอปรับ game mode หรอก เผลอทำไมอ่ะถ้าเผลอเดี๋ยวก็สงสัยแล้วดิสอน
ไม่เดี๋ยวเขาจะทำแบบนี้ว่าเขามีโปรไว้ไออาร์ตี้มันใช้อะไรนะ
สอน
เออ นั่นแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนที่กวินเปิดเซิร์ฟไปดีกว่า เซิร์ฟยังเวน
เรียวดูคลิปนี้อะเรียวโอ้ย เรียวจะ ไม่เป็นไรนะเรียวงดดราม่านะขอร้องมันเป็นแค่การแกล้งกันเล่นๆแต่รู้สึกว่าจะบ่อยเกินไปแล้วนะกันบ่อยช่องมึงเนี่ย
เอ้ยก็ยังไง King of the Plank ก็กูเอง
เอาง่ายๆถ้าเกิดมันโมโหจริงๆไงกูไม่เชื่อและครั้งต่อไปอะถ้ามันโมโหจริงๆกูไม่เชื่อมาละ
เปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไหนว่าอาหาร
โอ้พ่อมึงตายตัดเลยไอ้เหี้ย
เอา
ที่ไหน
อะละ
เสียงดังที่บ่ายเลย
เออไม่เร็วมา
ก็เหี้ยละ
ชอมชม ชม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 
ไปไหนที่ทหารประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
เฮ้ยเซเซเซใจเย็นเซเซใจเย็น
เหงา ไม่เสียงคนอื่น มัน
ชิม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 
โอเคทุกคน ยินเปิดเซิร์ฟตัวแล้วส่งมาส่วนตัวแล้วส่งให้เซได้ก็ได้
จามชามชามทิชาชามชา
โอเค
อันบอยเอาเป็นเอาลาวาดีกว่าไหมแล้วว่ามันจะเนียนกว่านะถ้าเป็นลาวา
เออเออ โอเคโอเค
เดี๋ยวกูเปิด
เปิดเซิร์ฟแล้วส่งมาส่วนตัวแล้วส่งให้เซได้ส่งให้เซได้
เดี๋ยวเอ้ย ลืมไปแป๊บนึงนะรอรอรอสักพักนึง
ทุกคนผมพูดเลยนะยังไงก็สำเร็จ
เอ๊ะ เซเซ เซอยู่ป่ะ
ไม่เรียนไม่เรียน
เซแค่ปิดไมค์เฉยใช่ป่ะ
ก็อยู่ในนี้อยู่นะ
โอเคแล้วทุกคน
ก็ไม่ได้พูด
ชิมชิมอาชีมาชิมมาชิมมาชิม
โอเคตอนนี้เซฟไปไหนก็ไม่รู้ของมันนะ ส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลย
เก้าศูนย์แปดเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ส่งส่วนตัวส่งให้เขามาสิให้ที่พอแต่แล้วมันจะงง เอ้ยส่งมาส่งมาส่วนส่งมาในทั่วไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดนี้มันจะได้แบบหลอกยังไงจะได้แถไปได้ไงเข้าใจไหม เออแถไปได้
เออ
<coughs> รอ
ตลาดสดสดแป๊บนึงนะ กูขอใส่ซีนั้นก่อน
เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการดิยศเรียออกไปแล้วนะ อันเนี้ย อัจฉริยะแห่งการแกล้งแฮชแท็กเลยนะ King of the Prank เดี๋ยวผมจะออกจากอันนี้ก่อนวินเดี๋ยวเขามานะอยู่ในนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะทำเป็นเนียนก่อนเว้ย โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้ กลับมาแล้วนะ โอเคทุกคนโอเค น่าจะเนียนอยู่นะ วิคิดว่าเนียนไหมว่าเนียน
ไม่รู้ ชีมาชามชามชิมชามชิมชามชิม อะกันบอยค่ะ50223มามาดิ
ส่งในทั่วไปเลยให้เฟซเข้ามาด้วย <laughs> อย่าเพิ่งไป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  โอเคโอเค
เดี๋ยวอยู่ข้างนอกอยู่ด้วยเข้าไม่ได้
อย่าเพิ่งส่งเปิดเซิร์ฟก่อน โอเคเข้าไปเลยแล้วกันนะ
นี่เย่เย่เย่เราเขียนผิด นี่อันนี้
โอเค ไปเลยไหมไปเลยไหมไปคุยกับเราเลยไหม
เออ ไปเลยเดี๋ยวเราขอ
โอเคทุกคนเราจะไปไหน5 4 3 2 1โอเค
โอ้โหย
กวิน
อะไร
เปิดเซิร์ฟให้กูดีมากเลยนะรู้ไหมเกาะมึงกำลังจะระเบิดเลยเว้ย
เหรอ
ใช่ เป็นอะไรที่โง่มากเลย
เอาเป็นเผาไฟดีกว่า
กวินไอเลียมันอยู่ มาห้องไหนบ้างห้องไหนบ้างกัน ไอ้แย่วินเป็นเปิดพูดตอนนั้นอะทุกคน โอเควินตอนนี้ไอเลียเข้ามาไม่ได้ละ มันตอนไหนนะที่มันมี spawner อะเอาว่ามันตกใจไปเลยแล้วอะ
น่าจะบริเวณตรงนี้แหละ
ระเบิดทั้งหมดระเบิดทั้งหมดระเบิดทั้งหมดระเบิดได้ระเบิดไปเลย ก็
นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง spawner อยู่ตรงนี้
เขาจะ ระเบิดให้ทุกอย่างอะ
นี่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  ถ้าว่าระเบิดให้มันดูไม่ออกเลยนะเคปอะ
เออ
ระเบิดตรง spawner เรียบร้อยละ
ดีทุกคนผมเชื่อว่ายังไงก็เนียนเว้ย ระเบิดทุกอย่างทุกมุมตอนนี้ระเบิดทุกท่อให้ทุกมุม ระเบิดทางไปก่อหมาเซทุกคนนะ นี่พอ เริ่ม ดูทุกคน ดูดิเขาเชื่อว่าเนียนเว้ย เขาเชื่อว่าเนียน
ตามใจตามใจเชื่อมึงเลยตามใจเชื่อมึง
เอออย่างนั้นแหละ ชิบหายละ เราต้อง
ตอนบอยให้มันทำวงจรรัวมันทำยังไงวะเดี๋ยวกูลืมละ
วงจรเหรอ กูทำให้มา
กูจะยิงทีนทีรัวมาทีพีมาลงกูดิ
ทำเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า ยังไงก็เนียนเว้ยเชื่อกู ยังไงก็เนียน
เดี๋ยวขอ TNT ขอ TNT กัน
โอ้โหระเบิดขนาดนั้น ข้างหลังก็ตามมา แล้วก็จุดไปอีกทีทุกคน ผมต้องบอกแล้วว่าอะไรดีถึงจะเนียนนะทุกคนก็ผมคิดว่าต้องบอกว่าอะไร
กันบอยระเบิด
โอเคทุกคนตอนนี้เซเข้ามาแล้วนะเซจอยมาแล้ว
ดูดิระเบิดถึง bedrock เลยอะ
เรียนสโตนเอทเที่ยอะไรประมาณวะ ระเบิดทุกคนระเบิดไประเบิดไป เอาเจอฟ้ากินแดน ไม่ต้องแปลกใจเซเราเริ่มแผนการไปแล้วเว้ย วินพอแค่นี้ก่อนไหมหรือว่าให้เซระเบิดเลยสักนิดนึง
อะเดียดีให้เซระเบิดด้วย
มัน
เอาด้วยเอาด้วย เซเข้ารวมเซเข้ารวม
เซแฮชจอยเดอะปาร์ตี้ ก็คำเตือนของคลิปนี้คืออย่าดราม่านะครับทุกคน อย่าดราม่าได้โปรดอย่าดราม่า โอ้ my god
บอยดูนี่กันบอยบอย
ฮะ อะไร
แวน เงี้ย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  เอาด้วยเอาด้วย รู้แต่กับเฟือเปิดปุรตะ
เฮ้ยวินเดี๋ยวเพิ่งวินเดี๋ยวเพิ่งวินเดี๋ยวเพิ่งวินไม่ได้ก่อนวินไม่ได้ก่อนวินไม่ได้ก่อนก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เอ้ยก็มันต้องมีซากชูการ์เคนด้วยดิวะมันจะได้สมจริงหน่อย
คนเดี๋ยวผมจะทำการ อ่าน ส่งไปดีกว่านะส่งไปให้ไอเรียวดูกันเลยดีกว่าทุกคน
มีท่าชูการ์เคนด้วยยังไม่สมจริงไม่สมจริง และอีกอย่างหนึ่งลาวาตรงนี้มันมีได้ไงอ่ะมันโดน หายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ ว่าต้องอุด อุดลาวาอุดลาวาอุดลาวาด้วยครับ obsidian โอ้ทุกคนเราลืมเก็บรายละเอียดเลยนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยพอ
ไม่ต้องมี Nether ด้วยต้องมี Nether ด้วย
ใช่
ลงไป Nether น่าจะเดี้ยงเรียบร้อยแล้วล่ะไม่น่าอยู่เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้มึงไม่ใช่เจ้าของ world อะมึงไม่รู้เลย นี่เจ้าของ world ต้องสร้างกู
กูเป็นคนสร้างนะ กูเป็นคนสร้างนะ
เรื่องของมึงแต่กูเห็นนานแล้ว นี่ทำเป็นแบบนี้
เรื่องดอกกูน้ำก่อนกูน้ำก่อน
ต้องมีเศษซากอารยธรรมมันเก่าด้วยดิวะไม่ต้องเหลือหรอก ถ้า obsidian ไม่เป็นไรเลยครับผมจังหวะนี้นะ
โอเคตอนที่ผมส่งไปในนี้แล้วนะครับ อุ้ยเหลือภาษา
ถ่ายอย่าถ่ายติดกูนะ มึงถ่าย
คน เฮ้อ
เอามึงถ่ายโหมดครีเอทีฟมากันเลย เดี๋ยวนี้ฮะเลย ดูดูดูเลคเชอร์
โอเค ตอนนี้ผมว่ายังน่าจะตกใจนะ อ้าวเอ้ยไม่ได้เหรอ
บอยกันบอยมึงลองทำแบบตามกูขอทำอะไรหน่อยได้ป่ะ
อะไร
นี่กันบอยเราจะสร้างเครื่องระเบิดตัวเองไงที่มันแบบมันมีน้ำแล้วมันก็ปล่อยมารัวๆปล่อย TNT อัดมาในน้ำอ่ะ
เนียน
บอยทำวงจรรัวให้หน่อยได้ป่ะ
ได้ ตอนนี้ก็ ไม่ได้จบซีรีส์นะทุกคนอันเก่าก็ยังอยู่อันเก่าอยู่เหมือนเดิมนะ ก็มันไหนไม่ต้อง
ไม่อันนี้อันนะอันนี้อันเก่า
ไม่อันนี้ก็ก่อเดือนไง
รู้แต่กู
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำเชี่ยอะไรวะเนี่ยใครทำอะไร <laughs> ใครทำอะไรวะ <laughs>
ทุกคนตอนนี้เสียงเงียบมากเลยทุกคน โอ้โห คือไม่ใช่ว่าถ้าเกิดไอเรียวมาเห็นมันจะเป็นยังไงวะ
ไม่รู้ดิ
อะไรมึงทำแบบมึงเหรอบินทำแบบมึงเนี่ย
แต่ทำวงจรด้วย
ก็
ยังไงวะกันด้วย
มาเอาดิเบเซอร์มา
อ่าไป
ใช่ไม่ใช่ดิเบเซอร์อีเวน รีพิเตอร์ โอเคถ้างั้นเดี๋ยว เราอาจจะต้องไปต่อคลิปได้ part 1นะครับ ใช่ต้องต่ออยู่แล้วแหละ
ได้ทำTNT ลานไหม
ฮะเรียนทีรันอ่ะ
วันนี้เดี๋ยวว่า
<laughs> อะไรครับเนี่ย แต่ว่าเย็นจะพอละ โอเคครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนก็เหมือนจะแกล้งอะไรไม่ได้ผลนะครับ จะบ่ายละ ช่างแม่ง นะครับอีพีหน้าบ๊ายบาย